เทสคอยล์นิสสัน MARCH นะครับ มาหน้าร้าน มาให้ทางร้านติดตั้ง หัวเทียนให้นะครับ ก็เลยเอาคอยล์มา test นี่นะครับ คอยล์รั่วเป็นแบบนี้นะครับ รั่วออกข้างรั่วทั้งคอยล์และรั่วแท่งคอยล์นะครับสองตัว ลูกค้าซื้อหัวเทียนมาหนึ่งชุดกับคอยล์ใหม่หนึ่งตัวนะครับ แต่จริงๆแล้วต้องเช็คใหม่ทั้งหมด ต้องเอาคอยล์มา test รั่วนะครับสรุปว่าต้องเปลี่ยนคอยล์3ตัวนะครับ ทางร้านก็คือแนะนำที่เหลือ2ตัวจากนั้น แนะนำให้ใช้แท้มือสองญี่ปุ่นนะครับ เป็นรุ่นใหม่ ที่ซื้อมาเป็นรุ่นเก่านะครับ เป็นคอยล์แบบนี้รุ่นเก่า ที่จะใส่ให้ของที่ร้านคือรุ่นใหม่นะครับ แนะนำจะซื้อมือสองหรือซื้อของใหม่ แนะนำให้ซื้อแบบรุ่นใหม่ใส่นะครับ แล้วก็ service หัวเทียนด้วย service หัวฉีดด้วยนะครับ หัวฉีด3หัว หัวละ300 บาท คอยล์แท้มือสองญี่ปุ่นหัวละ400 บาทนะครับกลุ่ม MARCH.ALMARA NOTE นิสสันเทียน่า หรือรุ่นอื่นๆเข้ามาได้นะครับ มา service ให้เหมือนกัน หัวเทียน คอยล์หัวฉีดสวัสดีครับ